ทีมดากอนสวัสดีครับ ตอนนี้ช่วงเวลาจับกิจกรรมนะครับแอดมินจะขอจับกิจกรรมไข่มังกรกันนะครับ เลขแรกครับเลขศูนย์นะครับ เลขต่อไปเลขสี่นะครับ เป็นศูนย์สี่นะครับ ศูนย์สี่มีคนทายมานะครับ ของอาทิตย์หน้านะครับ ได้แก่ยูศูนย์สองศูนย์สามเจ็ดแปดห้าเจ็ดสี่หนึ่งเก้าครับ ยินดีด้วยนะครับ กิจกรรมต่อไปนะครับ เอ็น เอ็กซ์ Dragon นะครับกติกาการผ่านทุกหนึ่งร้อยบาทนะครับต่อหนึ่งบินมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลห้าสิบบาทสิบห้ารางวัลครับ ดูแรกครับ เอ เอ ศูนย์ วาย จี ครับ เอ เอ วาย ที เจ ครับ เอ เอ ศูนย์ บี เค ครับ เอ เอ แปด สี่แปด ครับ เอ เอ เอ็กซ์ แปด ไอ ครับ เอ เอ อาร์ สาม ดี ครับ
โอ้ยไปเลย
เอ เอ สาม วี เอช ครับ เอ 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 ที เอช แอล ครับ เอ เอ อาร์ เอ็ม แซด ครับ เอ เอ หก เอ็ม เจ ครับ เอ เอ วี ห้า แอล ครับ เอ เอ เอส เอ็กซ์ บี ครับ เอ เอ แอล คิว วี วาย ครับ เอ หกหก เค ครับ เอ เอ เอ็ม ดับเบิลยู แซด ครับ ที่กรรมต่อไปนะครับ คอลลิเกลนะครับจากค่ายที่หน้าเก้าหนึ่งแปดขีดครับกติกาการทุกสองร้อยบาทต่อหนึ่งบินมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลห้าสิบบาทสิบห้ารางวัลครับ รุ่นแรกครับศูนย์สองสามสองครับ สี่เก้าศูนย์สาม แปดสองหกหก แปดห้าหกสี่ สองสองสองหนึ่ง สี่ศูนย์เจ็ดหก หกศูนย์สี่สี่ สามหกแปดเก้า หกสามเก้าศูนย์ สี่ห้าหนึ่งสอง
ของพี่เยอะอย่างนี้
เจ็ดห้าเก้าหนึ่งครับ แปดห้าสี่สาม สามแปดหกสาม เก้าสี่เก้าเจ็ด สามศูนย์หนึ่งห้า เกี่ยวต่อไปนะครับ Dragon Fortune นะครับกติกายอดฝากสูงสุดสองร้อยบาทต่อหนึ่งบิลสิทธิ์รับรางวัลห้าสิบบาทสิบห้ารางวัลนะครับ บิลละหนึ่งสามหกสามแปดครับ เก้าแปด หกสามครับ หนึ่งเก้าแปดห้าสี่ครับ หนึ่งห้าห้าหนึ่งหกครับ หนึ่งเก้าสามเจ็ดสี่ครับ สามสามเก้าหกครับ สี่ห้าหกสองครับ สองหนึ่งหนึ่งหกแปดครับ สามหนึ่งเก้าสามครับ
ที่รักครับ
สี่แปดสี่หนึ่งครับ
ผมรักเขา
หนึ่งห้าห้าห้าเจ็ดครับ
ค่ะ
หนึ่งเก้าหกแปดเจ็ดครับ สองหนึ่งสองหกครับ สองหนึ่งสองหกสองครับ สองเก้าศูนย์แปดครับ สองห้าแปดสามครับ แอดมินก็ได้จับกลุ่มทุกกิจกรรมนะครับ ขอขอบคุณ user ที่ฝากเงินเข้ามาร่วมกิจกรรมกับทางเรานะครับ ยิ่งฝากมากยิ่งมีสิทธิ์มากให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรวดเร็วมั่นคงปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมครับ